10อย่างเงี้ย35อย่างเงี้ยได้แต่ทีนี้มัน ซื้อหนึ่งซื้อสองได้หนึ่งอ่ะ เออถามนาไง ดูแลสุขภาพนะครับขอบคุณนะ อันที่มา ดูแลสุขภาพขอบคุณมากนะครับเล่นที่วัดไผ่เหลืองพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับ ขาดอะไร อีกนะครับบอกได้นะครับไม่เป็นไรครับแม่ต้อยแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับ แม่ต้อยครับขอบคุณมากเลยนะครับแม่ต้อยนะครับที่ใจดีนะครับ FC ของนุกนะครับ ที่แม่ให้มาเมื่อกี้นี้ให้เด็กๆไป มันบอกมีอะไรที่ถูกที่สุดก็คือ ผัดไทย ห่อละ20 บาทให้กินกันไปก่อนนะครับขอบคุณแม่ต้อยมากนะครับก็ให้ไปแล้ว300ไปซื้อมา15นะครับแต่บอกอันนี้ก็เอาแค่นั้นไปก่อนก็ยังดีนะครับเพื่อจะมีใครจะซื้อข้าวมาให้เด็กๆนะครับ เพราะตอนเช้าใช้ตังค์มาคนละ200ละ <laughs> สงสาร นะครับสงสารนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ต้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ บ้านอยู่หน้าวัดอ๋อตรงซุ้มวัดใช่ไหมแม่ต้อย ครับขอบคุณมากเลยนะครับแม่ต้อยน่ารักมากเลยอ่ะ เล่นเพราะตกใจเลยอ่ะ อ๋อแสดงเนี่ยวัดไผ่เหลืองนะครับไผ่เหลืองบางบัวทองนนทบุรีนะทุกคน นะครับ วัดไผ่เหลืองนะครับ ตอนน้ำนี่กินได้ก่อน อ่ะ เย็นๆอยู่
อาบน้ำเลยล่ะนู่น ห้องน้ำ
นู่นในโบสถ์อาบน้ำไกลมาก อาบน้ำแล้วใส่เสื้อนี่ใส่เสื้อลูกชาย เห็นไหมแนทหล่อ โปรโมทหน่อย เนี่ยพอนั่งพ่อนอนกลางดินกินกันตายเด็กๆมันเนี่ย ต้องดูแลเขาอะไรเงี้ยนะครับ พ่อสู้ เดี๋ยวเดือนหน้ายังมีขายเก้าอี้ ใช่เห็นแม่ต้อยบอกขอจองเก้าอี้แล้ว นะครับ ขายเก้าอี้ วันนี้ไม่มีนะครับอ้อนะครับมีพรุ่งนี้นะครับวัดไผ่เหลืองนะครับ ใครอะ ภาษาอังกฤษเรามาขอบคุณนะครับมีไลฟ์นะครับมีไลฟ์ลูกมีไลฟ์